ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับ ผมขอยอดไลค์ทั้งหมด ยี่สิบ ไลค์ด้วยกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผม สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ในช่อง P N T Rubik เจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอน Rubik Snake Ball หรือ Rubik งูนั่นเอง ซึ่งวิธีการเล่น ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ ทำให้มันเป็นวงกลมนะครับ บางคนก็เวลาซื้อมาแล้วก็จับบิดเล่นแล้วไม่สามารถทำกลับเป็นวงกลมเหมือนเดิมได้นะครับผม ผมก็จะมีคลิปสอนในคลิปนี้นั่นเอง ซึ่ง ขั้นตอนแรกนะครับ ให้จับชิ้น นี้นะครับ ชิ้น ริมสุดเลยซ้ายมือนะครับผม จับหักไปด้านหลังครับ ปึ๊บแบบนี้ นับมาสองช่องครับหนึ่ง สอง จับช่องที่สองครับแล้วก็ หักลงมาเลยหักลงครับ แล้วก็จับช่องต่อมานะครับช่องนี้นั่นเอง หักขึ้นไปครับปึ๊บ แล้วก็นับมาสองช่องครับหนึ่ง สองแล้วก็ให้จับช่องที่สองนะครับผมหักลงแบบนี้ปึ๊บ ทีนี้ก็จับชิ้นนี้นะครับ หักหมุนตามเข็มเอ้ยตามหรือทวนวะ หัก ทวนเข็มนะครับทวนเข็มนาฬิกาปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็จับชิ้นตรงนี้นะครับ หักเหมือนเดิมเลยครับ ทวนเข็มนาฬิกาครับแบบนี้ให้มันมาประกบกันครับตรงนี้นั่นเอง ทีนี้นะครับให้จับชิ้นนี้นะครับชิ้นต่อมา หัก ไปข้างหลังครับแบบนี้ปึ๊บ ทีนี้ก็หมุนรูปมาเลยครับแบบนี้ แล้วก็ จับชิ้นสีแดงนะครับที่ต่อมาเนี่ยครับ หักขึ้นเลยปึ๊บ ทีนี้ก็ จับชิ้นนี้นะครับ หักลง แบบนี้ครับ แล้วก็จับบิดไปทางนู้นครับ ปึ๊บให้มันประกบกันนะครับแบบนี้ ทีนี้นะครับก็หักลงครับจับชิ้นสีขาวนะครับหักลงปึ๊บแบบนี้ แล้วก็หมุนลูกขึ้นไปครับ หมุนลูกขึ้นไปเลย ทีนี้นะฮะให้ จับชิ้นสีแดงนะครับหักลงมาครับ แล้วก็ นับมาสองช่องครับหนึ่ง สอง เอ้ยขออภัยครับนับมาสามช่องครับหนึ่ง สอง สามจับช่องที่สามนะครับแบบนี้แล้วก็ ให้หักไปด้านหลังครับหักขึ้นข้างบนนั่นแหละ แล้วก็จับแบบนี้เลยครับจับแบบนี้ หักลงมา ปุ๊บ มันจะประกบกันพอดีนะครับถ้าทำถูกนะฮะโอ้ยกองสั่นโทษขออภัยครับ แล้วก็จับชิ้นนี้นะครับสีขาวหักไปด้านหลังเลยแบบนี้ ปุ๊บอ่า ทีนี้ก็หมุนลูกมาเลยครับ ใกล้จะเป็นวงกลมแล้วนะครับท่านผู้ชม จับชิ้นสีแดงนะครับหักขึ้นไปเลยปุ๊บ ต่อไปนะครับให้จับชิ้นสีแดงตรงนี้นะครับ หักลงมาเลย ปุ๊บแบบนี้ ทีนี้ก็จับแบบนี้ครับ หักไป ฝั่งนู้นครับ ปุ๊บนั่น ทีนี้จะประกบกันพอดีนะครับผม ทีนี้ก็หมุนลูกขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ให้จับชิ้นนี้นะครับบิดเข้าหาตัวเราเลยครับสองทีหนึ่ง สอง อ่ามันจะชี้เข้าหาตัวเราพอดีเลยนะครับ ทีนี้นะ อ่ะหมุนลูกมาอีกรอบ ก็จับชิ้นสีแดงนะครับข้างล่างตรงนี้ หักเข้าหาตัวเรานะครับผมแบบนี้ปุ๊บ ทีนี้นะครับก็จับแบบนี้ไปประกบกับตรงนี้ครับ ปุ๊บแบบนี้นั่นเอง ประกบกันแล้วหมุนลูกอีกรอบหนึ่งนะครับ หมุนลูกปุ๊บแล้วก็หมุนมาแบบนี้ ทำไงวะ ให้จับชิ้นสีแดงตรงนี้นะครับตรงนี้ หักเข้าหาตัวเรานะครับผม เข้าหาตัวเราทีนี้ก็ จับหักไปฝั่งนู้นครับหักไปข้างหลังนั่นเองปุ๊บแบบนี้ จะสังเกตว่าชิ้นนี้สุดท้ายแล้วนะครับก็บิด หักให้มันประกบกับอันนี้ได้เลย แบบนี้ครับประกบกันแล้ว ทีนี้ก็เป็นวงกลมเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ไม่ยากเลยนะครับ ก็ถ้าผมสอนตรงไหนไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีผม เวลาทำช้าแล้วก็จะงงนิดนึงนะครับตัวผมเองนี่แหละ ก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากพวกเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ